ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดโอ๊ะป่อยนะคะ เรามา เอานาฬิกาไม่ได้เอามา ตอนนี้ประมาณสักหกโมงครึ่งตลาดโอ๊ะป่อยค่ะ
เราอยู่ที่ไหนนะ เราอยู่
นี่ค่ะ เราจะมาใส่บาตรตอนเช้ากัน นี่จุดใส่บาตรอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ ทานคู่กันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะลงไปที่จุดใส่บาตรตรงนี้กัน อันนี้นะ จะทานข้าวใส่บาตรนะ ทานค่ะ
อร่อยไหมครับ
ยังไม่ได้ชิมเลย ขอบคุณค่ะ กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเที่ยวน้ำตกเก้าชั้นกัน นี่เดินตามมาเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นที่หนึ่ง ทั้งหมดมีเก้าชั้น แต่ว่าเราก็จะไปแค่ชั้นที่หนึ่ง ตอนนี้เรามาถึงชั้นสอง โอ้โห น้ำเย็นมากแม่
เดินขึ้นไปดูก่อน
หนึ่งกิโลนะ
โลครึ่งนะ
เออพูดแล้วกลัวเลย
โลครึ่ง
พูดแบบท้ออ่ะ
โลครึ่งนี่จะชั้นเก้าชั้นสาม
ไม่อยากเล่นมาดูอ่ะ
แล้วถ้าชั้นเก้าอ่ะ
เด็กเสียงดังไอ้เหี้ย
ถ้าชั้นเก้าเท่าไหร่
กูใช้เวลาทั้งวันอ่ะ
แค่นู่นนะมันโขดหินข้างบนนะ
หรือว่าจะขึ้นไปข้างบน
โขด
แล้วนี่ถ่ายใครเนี่ย ถ่ายตีนใครเนี่ย
โอ้ลืม
เรากำลังจะกลับแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะมาแวะที่ ฟาร์มแกะ อันนี้ Scenery Sheep
เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
Scenery Sheep and Dog นะคะ เราจะมาดูแกะแล้วก็จะมาดูโชว์กัน ไปเดี๋ยวตามเข้าไปดูข้างในกันเลย
ลองดู
เขาบอกว่าระวังม้ากัด <laughs> นี่บอกระวังหมากัด
เออมากัดมากัด
พูดจริงจังอ่ะเมื่อกี้อะแบบ
ระวังหมากัดเขาบอก แม่งแงบเข้ามาแล้วมึง
น้องกินป๊อปคอร์นได้ไหมอ่ะ อันนี้จะตัดไหมคะ
ตัดตัดแต่ว่าจะเป็นบ้อง
หมายถึง ตัดขนนะคะ
อะไรนะคะ
เขาจะสีไม่เสร็จ
อ๋อ
อ๋อ
จะมีการแสดง
หมายถึงตัดขนนะคะ
ดู ไม่ไม่อื้อหือ
อืม ทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ย
นี่ราคาทั้งนั้นนะเนี่ย
เก็บไปที่เดิมได้เหี้ย
เดียว ขนเขาจะไม่ได้เป็นขึ้นตามจุดครับเขาจะขึ้นเป็นบ้อง นี่ครับ เป็นบ้าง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 ไปนะ
เออแล้วแบบนี้มันจะมีเห็บอ่ะคะ
มีครับแต่ว่า ส่วนมากอาทิตย์หนึ่งจะอาบน้ำให้ทีหนึ่ง แต่เขาจะอาบน้ำบ่อยไม่ได้เพราะว่าเขาจะเป็นปอดบวมง่ายเพราะว่าบ้านเกิดเขาเป็นเมืองหนาว
อ๋อ
แต่ถ้าเราปิดแอร์แล้วให้เขาเล่นแบบนี้ไปสักพักอะเขาเป็น heat stroke แน่นอน
อ๋อนี่เปิดเปิดแอร์นี่
อ๋อ
อันนี้ต้องเปิดแอร์ให้เขาด้วยนะ
นี่ปัดเป๋ด้วย
ดูดิ จับไปนี่แบบยังไม่โดนเนื้อเลยอ่ะ
ไอตัวนี้ที่อ้อนอ่ะ
แกเป็นสัตว์ที่ไม่ทำร้ายผู้อื่นก่อน ยกเว้นเขาจนมุมจริงๆเขาจะวิ่งใส่เลยวิ่งชนเลย
มึงลองต่อยเขาดิ ไอศครีมนมแกะ
เดี๋ยวผมพอ
ขอบคุณค่ะ โหน่าเกลียดมาก อร่อยป่ะ
โอ้ย มันเป็นไอติม ทูโทนรสนมแกะแล้วก็ช็อกโกแลตแกะ ว่าโคนก็ยังทำจากแกะเลย
<laughs> โอ๊ย
อ๋อตัวเองเอาเอ่อเฟรนช์ฟรายให้ด้วยแล้วก็อันนี้ด้วย
ไก่ป๊อปปะ มึงรู้เปล่าว่าเนื้อไก่ป๊อปวันนี้ก็ทำมาจากแกะไว้ข้างบนอ่ะ
เนื้อเนื้อแกะบ๊อบเหรอคะ
ใช่เนื้อแกะป๊อปปะคะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นไก่ค่ะ
มีป๊อปคอร์นนะคะไก่ป๊อปกับเฟรนช์ฟราย น้ำมันนี้น้ำมันน้ำมันไขมันแกะ
น้ำมันจากแกะ
บ้า ไม่ใช่
แม่เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารแกะกันนะคะนี่ข้างหลังแกะเต็มเลย ไป
เปิดประตูเข้าไปที่ร่มๆด้านบนได้นะครับ ชูหญ้าขึ้นสูงครับ เที่ยวหญ้านะครับ น้องแก่เขาได้ยินเสียงหญ้าแต่เขาเดินตามนะครับ
ทุกคนอยู่ทุกคนอยู่ น้องกินแรงมากเลยอ่ะทุกคน เหมือนที่นี่เขาแบบไม่เคยให้อาหารแกะมาก่อน ดูดูกินดิ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะรอเวลาบ่ายโมงสิบห้าค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู เอ่อ โชว์ ตอนนี้เราก็กำลังรอเพื่อนๆอยู่ ทำไมทำมืองั้นอะ
สะบัดน้ำ
ตอนนี้เราเข้ามาข้างในเพื่อที่จะมาดูโชว์ โชว์ โชว์อะไรวะ โชว์หมาปะ
โชว์จากขนแกะหรือเปล่า
โชว์หมา น่าจะเป็นโชว์หมานะคะ
ทีมการตัดขนแกะของเราในวันนี้ครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับ มีน้องแกะอยู่ตัวหนึ่งครับ อยากออกมาต้อนรับและทักทายกับทุกท่านครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับแพนด้า ช้าๆลูกช้าๆใจเย็นๆโอ้โหโอ้โหอุ๊บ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 โอ้โห สวัสดีครับ โอ้โหลิ้นใจแทบขาดเยี่ยมมากแพนด้า ใช่เปล่า ใช่เปล่าคำตอบคือหกสิบสามครับผมถูกต้องนะครับ ได้ครับเอาละครับเสาเสาแรกเสาแรกไปแล้วครับเสาสองเสาสองไปแล้วนี่เสาสามเสาสี่เสาห้าโอ้โหไม่ธรรมดาครับเสา เสาที่หก รอบสองแล้วครับไม่กล้านะโอ้ยพี่ต้น โอ้โหจอร์จเก่งมาก อะไรเนี่ยเออ เลยนะครับผมครูครูเขาเนี่ยเป็นครูผู้ฝึกสอนทางคุณครูนะครับ นิวซีแลนด์ครับอยู่ที่มหาวิทยาลัยประสบการณ์มากกว่าสามร้อยตัวแล้วครับ ครับผมขอเสียงปรบมือให้ครูอูและน้องแกะด้วยครับ ท่าเดิมนะครับครู ต้องขออธิบายครับนี่ไม่ใช่การทารุณนะครับคือตอนนี้เขากำลังนั่งทำเส้นที่ว่าสบายสบายอยู่มันก็เลยต้องออกท่านี้
เมื่อกี้เราก็เพิ่งดูโชว์จบไป นี่ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกับแกะข้างหลังกัน
ต่อต่อคลิปไปเร็วหรือกู
แกะแกะตัวล่างยิ้มสวยๆแล้วกัน นี่แหละ ตัวนี้แหละที่จะวิ่งมาขวิดมึงอะ
โอ้ตัวใหญ่
เนี่ยครับพวกนี้เขาจะจำคือเขาเขามีสมองใหญ่แต่รอยหยักเขาน้อยแค่นั้นเองเขาเลยจะ
น่าจะเท่าเท่าเพื่อนหนูนะ
ไม่อีสัส ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะครูบ๊ายบาย
นี่ข้างนอกก็จะเป็นของฝากนะคะ
นั่นดีค่ะเราจะกลับมาเก้าปีแล้วลูกค้า สั่งออนไลน์เยอะ
น่า ถ้าไปซื้อที่อื่นมันจะแพงมาก
ใช่ค่ะ ถ้าสั่งออนไลน์กับเรานี่
เปิดสองจุดห้าใช่ป่ะโตแล้วใช่ป่ะ
ไอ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 ใบสองครึ่งไอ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 ชาบอกลูกค้าใบสองครึ่ง
เอาป้ายมา
ไอชาบอกลูกค้า
เปลี่ยนป้ายหน่อยแล้วเป็นป้ายเป็นบ่ายสองบ่ายสองครึ่งอ่ะ
ไอชามันบอกมาเมื่อกี้ใช้เช้าแล้วก่อนนอนนะคะ
อันนี้เพื่อน
ใช้ไม่ต้องเยอะแค่นิดเดียวพอแต้มแต้มอย่างน้องมีใช้ครีมตัวไหนอยู่ใช้ร่วมกันได้เลยนะ
ถ้าไม่เห็นผลแนะนำให้ฉีดนะคะ
แนะนำให้ตัดหัว
เหมือนมึงเป็นเจ้าของช่อง ล่าสุดนะคะ ออกมาจากโชว์แล้วก็เพื่อนเขาบอกว่า เพื่อนเห็นโชว์อะไรนะ ขนแกะ
โชว์เผาขนแกะ
เผาขนแกะแล้วขนแกะไม่ไหม้เพื่อนก็เลยไปซื้อครีมมาหนึ่ง นี่
อันนี้
ซื้อซื้อเสร็จแล้วนะคะ ถึงเวลาที่เราจะกลับกันแล้ว ครั้งเนี้ย เราไปเที่ยวไหนกันมาบ้างนะ
เอาเมื่อเช้าได้ปะไล่จากเมื่อเช้าได้ปะเมื่อเช้าของวันนี้เอาเมื่อวานเหรอ
เอาเมื่อเช้าเลยเอาตั้งแต่เมื่อวานเลยตั้งแต่เมื่อวานเลย
เมื่อวานเรามาถึงเราไปไหนวะ <laughs> เราไปไหนวะ
เราไปไหนวะ
จำไม่ได้แต่จำได้ว่าเช้าตื่นเช้ามาแล้วก็จะไปน้ำตกเก้าชั้น ที่ <laughs> ชั้นที่หนึ่งกับชั้นไอชั้นที่สองกับชั้นที่สามห่างกันประมาณกิโลกว่า ฉันก็เลยแบบฉันก็เลยไม่ไปแล้วฉันยอมแพ้ฉันก็เลยเล่นนอนตายอยู่ชั้นสอง
เสร็จแล้วเราก็มาดู เอ่อ มาดูโชว์แกะนะคะ ที่ The Scenery Vintage Farm
Scenery Vintage อืมน้ำลาย
Scenery โอ้ย
ขอโทษ
ใช่ ตอนนี้เรา เดี๋ยวจะไปเที่ยวที่ไหนกันอีก รบกวน
อยากให้เพื่อนๆมาที่นี่นะ
กดแชร์ กด subscribe กดไลค์ ช่อง Giftploy Channel ด้วยนะคะ ตอนนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ